คำว่า 打工人 แปลว่าอะไร คำนี้นะคะมาจากคำว่า 打工 ที่แปลว่าทำงาน บวกกับคำว่า 人 ที่แปลว่าคน 打工人 คนทำงาน คนงาน คำนี้มีความหมายแปลว่า พนักงานออฟฟิศ คนที่ทำงานประจำ หรือว่ามนุษย์เงินเดือนก็ได้ค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น我是打工人ฉันเป็นพนักงานออฟฟิศ打工人要早起上班มนุษย์เงินเดือนต้องตื่นแต่เช้าไปทำงาน คำว่า要แปลว่าต้อง早起แปลว่าตื่นแต่เช้า上班แปลว่าไปทำงานหรือว่าเข้างาน咖啡是打工人的标配กาแฟคือสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพนักงานออฟฟิศ คำว่าคาเฟ่แปลว่ากาแฟ เปี้ยวเพ่แปลว่าสิ่งที่ต้องมี หรือว่าอุปกรณ์ที่จำเป็น มาเจาะลึกคำศัพท์ไปด้วยกันกับชีทคำศัพท์ hsk ระบบใหม่ หนึ่ง และ สอง ที่ได้รวบรวมคำศัพท์พื้นฐานกว่าพันคำ แบ่งหมวดหมู่คำแต่ละประเภทด้วยสีต่างๆ ทำให้จำคำศัพท์ได้ดีและเร็วขึ้น พร้อมตัวอย่างประโยคจากข้อสอบ hsk และประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวัน hsk หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท hsk สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ